รวบรวมประเด็นร้อนที่น่าจับตามองระหว่างชาติต่างๆ ในการประชุม UN ปี 2025 นี้ค่ะ การประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติปี 2025 เริ่มต้นแล้วที่นิวยอร์ก โดยมีผู้นำจากกว่า 150 ประเทศร่วมอภิปรายภายใต้ธีม Better Together พัฒนาไปด้วยกันนะคะ จุดสนใจอยู่ที่คำกล่าวของประธานาธิบดียูเครนโวโลดิมีร์เซเลนสกี้ที่เรียกร้องให้ทั่วโลกช่วยกันหยุดปูตินและรัสเซีย และเตือนว่าถ้าไม่หยุดอนาคตมันจะไม่ใช่แค่ยูเครนแล้ว แต่สงครามจะหนักขึ้นและจะแผ่เป็นวงกว้างขึ้น ขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐก่อนหน้านี้สบประมาทรัสเซียว่าเป็นเสือกระดาษไปแล้ว เพราะตอนนี้กำลังเผชิญปัญหาทางเศรษฐกิจ ไม่นานเกินรอ รัสเซียโต้กลับทันที บอกว่าตัวเองไม่ใช่เสือกระดาษ แต่เป็นหมีต่างหากจ้า อีกด้านหนึ่งสหรัฐยังถูกวิจารณ์อย่างหนักจากการปฏิเสธวีซ่าให้ผู้แทนปาเลสไตน์เลยต้องเข้าร่วมประชุมแบบออนไลน์แทนทำให้หลายประเทศออกมาแสดงจุดยืนสนับสนุนการรับรองรัฐปาเลสไตน์อย่างเปิดเผย นอกจากนี้ยังมีการเคลื่อนไหวเพิ่มเติมจากฝั่งตะวันออกกลางด้วยนะคะ หลังจากอิหร่านโดนอิสราเอลถล่มไป 12 วัน ประธานาธิบดีเปเซสเคียนของอิหร่านยืนยันว่าอิหร่านไม่ได้แสวงหาอาวุธนิวเคลียร์ รวมถึงการปรากฏตัวของผู้นำซีเรียในครั้งนี้ ถือเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกบนเวทีนี้ของซีเรียในรอบกว่า 60 ปีเลยค่ะ ซึ่งสะท้อนถึงความพยายามกลับเข้าสู่วงการการทูตของซีเรีย หลังต้องถูกโดดเดี่ยวจากสงครามกลางเมืองและวิกฤตผู้ลี้ภัย โดยการประชุมจะดำเนินไปจนถึงวันที่ 29 กันยายนนี้ค่ะ รอดูโมเมนต์เด็ด ๆ กันต่อไปนะคะ